ดอกไม้ของเราคือดอกอัญชันเนี่ยมามีจะเอามาทำเป็นเมนูอะไรเอ่ย
Butterfly Pea Coconut Layer Cake
โหเค้กมะพร้าวอัญชันน่ะอยากรู้ว่าจะทำยังไงวันนี้นานาและอาจารย์เมย์มีสูตรเด็ดอีกสูตรหนึ่งที่เรียกได้ว่าร้อยอร่อยมาฝากล่ะ
ใช่
เตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนแรกของเราจะมาทำส่วนผสมของแป้งเค้กก่อนวันนี้เลือกใช้เป็นเนื้อสปันแน่นอนเราเลือกใช้แป้งสาลีทำเค้กตราริบบิ้นสังเกตง่ายๆค่ะมีริบบิ้นตรงนี้แล้วก็เป็นแถบสีชมพูใส่ลงไปนะคะในอ่างผสม จากนั้นนะคะน้ำตาลทรายค่ะแป้งข้าวโพด
ผงฟู
ผงฟู อัญชันชนิดผงไม่มีก็คั้นน้ำเอาก็ได้ ตอนนี้สีจะยังไม่ออกมันจะออกเทาๆเดี๋ยวใส่น้ำลงไปแล้วสีจะชัดขึ้นนะคะ จากนั้นคนส่วนผสมแป้งของเราให้น้ำตาลเนี่ยกระจายตัวเข้ากันกับแป้งของเราก่อนมิฉะนั้นแล้วน้ำตาลจะเป็นก้อนๆจากนั้นนะคะส่วนผสมแป้งเรียบร้อยแล้วเติมส่วนผสมไข่
ไข่
วันนี้เราเลือกใช้ไข่ไก่แช่เย็นเป็นไข่ไก่สูตรธรรมชาติตราดร.เฮนค่ะ4ฟองกลิ่นวานิลาชนิดน้ำค่ะ อ่ะเราจะได้ส่วนผสมสีเป็นแบบนี้ดูสิมีสีฟ้าออกมาแล้ว
สวย
มีฟ้ามากมามี
ใช่
สีผงหรือเปล่า
ไม่ผงดอกอัญชัน
โอเคอู้ตายแล้วคิดว่าเธอควายสะ
นะ สวยมากใช่ เห็นแล้วชอบมากเลยเนี่ย โอเคโอเวอร์เลต
โอเวอร์เลตเป็นสารเสริมคุณภาพชนิดหนึ่งที่ทำให้ตีเสร็จแล้วเนื้อเค้กของเราขึ้นฟูสวย เค้กสูตรนี้ของเราใช้หัวตะกร้อค่ะ เพราะเราต้องการให้อากาศเข้าไปในเนื้อเค้กเราเยอะความเร็วเท่าไหร่มามิจ๋า
ตำก่อน30 วิ
โอเคความเร็วต่ำ30 วิ ระหว่างรอส่วนผสมไข่ไก่ของเราเข้ากันใช้น้ำมันพืชนะคะใส่ลงไปก่อนเราจะเตรียมส่วนผสมของน้ำมันส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเร่ง speed สูงสุด ในอ่างผสม
2 นาที
มีน้ำมันและกะทิอัมพวากะทิแท้ 100% ค่ะ ความเร็วสูงสุดแล้ว2นาทีลดความเร็วต่ำ2นาที ถึงสามารถใส่ส่วนผสมไขมันลงไปได้นะคะ ลดความเร็วต่ำ2นาทีแล้วเติมส่วนผสมไขมันลงไปได้นะคะ
ค่ะ ต่อเข้าไปอีก30 วินะ
ตีส่วนผสมต่ออีก30วิค่ะ
โอเคพอละ
ได้แล้วนะโอเคนะ
ปิดเครื่อง
โอ้
สวยมาก
นานาตีเก่งมาก
เปล่าแล้วว่าสีสวยมาก
แบ่งสองถาดนะ
ค่ะ
มามิมั่นใจได้ไงว่าเราแบ่งเท่าอ่ะ
กาว
อ๋อเหรอ ได้เหรอ
ได้
แล้วถ้าไม่เท่าอ่ะ
ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเพราะเป็น layer
อ๋อ Very good. หลังจากทำเค้กเสร็จแล้วเราจะมาทำส่วนผสมคัสตาร์ดกะทิกัน การทำให้คัสตาร์ดกะทิของเราทรงตัวได้ดีแล้วก็ใช้ผงวุ้นที่นานาและอาจารย์เมย์เลือกใช้เป็นผงวุ้นสำหรับทำขนมตรานางเงือก จากนั้นนะคะแน่นอนพอบอกว่าเป็นคัสตาร์ดกะทิกะทิมีความสำคัญมากค่ะทุกคน นานาและอาจารย์เมย์ใช้กะทิกล่องอัมพวาเป็นกะทิแท้ 100% ค่ะ ใส่กะทิกับผงวุ้นเข้าด้วยกันแล้วคนให้เข้ากัน จากนั้นเติมแป้งข้าวโพดนะคะ ทั้งแป้งข้าวโพดและผงวุ้นเนี่ยละลายง่ายค่ะ ถ้าเกิดยังไม่ตั้งเตาและน้ำตาลทราย
เกลือ
แป้งข้าวโพดน้ำตาลทรายเกลือป่นจ้ะ อีกหนึ่งเคล็ดลับที่จะทำให้กะทิของเรากลิ่นหอมขึ้นมา นานาเลือกใส่กลิ่นวานิลาชนิดน้ำลงไปนิดหนึ่ง
เนย
เนยสดชนิดเค็มค่ะ ก่อนนำขึ้นตั้งเตาใบเตยค่ะใส่ลงไป จากนั้นตั้งเตาคนตลอดเวลาเพราะมีส่วนผสมของแป้ง เราจะเห็นว่าส่วนผสมค่อยๆข้นขึ้นนะ แล้วก็ถ้าตรงกลางของเขาเริ่มเดือดขึ้นมาปุ๊ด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 แบบนี้คือใช้ได้แล้วนะคะ
โอเค
ปิดไฟยกลงจากเตา ยกส่วนผสมคัสตาร์ดกะทิลงจากเตาแล้วถึงค่อยใส่ส่วนผสมเนื้อมะพร้าวลงไปนะคะ ทำไมเราถึงไม่สามารถเอาเนื้อมะพร้าวไปตั้งไฟได้
ตั้งไฟแล้วเดี๋ยวมาเขาไม่หอม อันนี้ได้แล้วใช่ไหมหม่ามีก็เอาเนื้อเค้กแผ่นหนึ่งใส่เข้าไป
เค้กที่ได้นะคะนำออกจากเตาอบนะคะ กดด้วยพิมพ์ตามต้องการค่ะ
สุดท้ายไม่มีเลยนะ
สุดท้ายไม่มีแล้วเหรอ
โอเคปล่อยให้เขาเซตตัว
กดให้เค้กเนี่ยชนกับคัสตาร์ดของเราทุกชั้น จากนั้นทิ้งเอาไว้ในอุณหภูมิห้องเนี่ยนะคะจนกระทั่งเขาเย็นก่อนแล้วค่อยนำเข้าตู้เย็น โอ้โห แช่เย็นจัดๆแล้วมันน่ากินจริงๆแหละ น่ากินจังเลยน่ากินจังเลย หอมมากเลยอ่ะทานแล้วนะ นี่ให้ทุกคนดูก่อน เขานุ่มมากจริงๆเอาแล้วนะเอาแล้วนะ แทบไม่ต้องเคี้ยวเลยอ่ะ ตอนแรกก็ว่าชิ้นใหญ่แล้วนะ นี่เล็กไปหน่อยนึงอ่ะ เดี๋ยวกินต่อก็ได้อร่อยมากเลยไม่ได้อวยแม่เรานะแต่ว่าสูตรนี้ดีมากจริงๆคือเนื้อไข่ก็นุ่มคัสตาร์ดก็นุ่มไม่กระด้างเลยอ่ะที่สำคัญมันอร่อยเพราะว่ากะทิหอมอร่อยยิ่งขึ้นเพราะว่ามีเนื้อแบบเนื้อมะพร้าวแบบกรุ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 บนิดนึงให้ได้แบบมีเนื้อสัมผัสตอนเวลาเคี้ยวรับรองว่าอร่อย อดเปรี้ยวกินหวานสัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วล่ะคุณผู้ชมแต่ว่าก่อนจากกันวันนี้ด้วยความที่เป็นเทศกาลปีใหม่ไทยมามิอวยพรคุณผู้ชมหน่อย
Happy สงกรานต์
<laughs> Happy สงกรานต์ Day ค่ะทุกคน ปีใหม่ไทยปีนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ
รวยรวยรวย
เอ้ยมันมีไม่ใช่ตรุษจีน
เหมือนกัน
อ๋อเหรอ
เมื่อไหร่ตรุษจีนก็ขอพรอย่างนี้ได้
อ๋อเหรอมามีขอรวยอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่
เอาล่ะค่ะขอให้ทุกคนสมปรารถนานะคะและพวกเราทั้งครอบครัวนะคะจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ค่ะวันนี้นานาและอาจารย์เมย์ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่าบรรยากาศที่นี่นะครับสวยงามหรูหรานะฮะสมกับเป็นสไตล์ French Vintage จริงๆนะฮะเดี๋ยวเราไปหามุมสวยๆนะครับเพื่อชิมขนมอร่อยๆกันดีกว่าครับ
เราต้องแบ่งคนที่เรารักด้วยผัดกันป้อนจานของเราเราป้อนเขาจานของเขาให้เขามาป้อนเรา
โอ้ยเนื้อมูสเขา